สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เงินแก้ปัญหากับ Battle Pass นะครับ ว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องซื้อมะละกอมาก่อนนะ ซื้อตามจำนวนอย่างสมมุติเวล 100 ก็จะใช้มะละกอประมาณ 30 กล่องนะครับ และ 30 กล่องเนี้ยมันรวมอยู่ในอัปเกรดเป็นพรีเมียมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกเนี่ยเราก็เดินมาที่บนพรก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดกล่องมะละกอให้เรียบร้อยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมจะเอาเลเวล 100 ก่อนนะ เพื่อมาสาธิตให้ดูว่ามันใช้อะไรยังไงนะครับ หลังจากเปิดกล่องมะละกอครบ 30 กล่องแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะขึ้นไปคุยกับ NPC ตัวบนนะครับ ที่ใส่ชุดดำ แล้วเราก็กดไปที่อัปเกรดพรีเมียมก่อนนะ เป็นเลเวล 100 นะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราได้หนังสือมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นตัว quest เนาะ แล้วเราก็ทำการอัพเลเวล Battle Pass นะครับ อัพทั้ง2อันเลยนะ ทั้ง Battle Pass Premium แล้วก็ธรรมดาเลยนะครับ กดไปจนกว่ามันจะเลเวล 100 นะครับ สำหรับจุดประสงค์การอัพ Battle Pass ของผมในครั้งนี้เนี่ย ก็คือการเอา Shadow โล่กับอาวุธมานะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นสายอาชูล่าเนาะ ก็อยากได้ Shadow โล่เนี่ยมา boost damage นะครับ ซึ่ง พอเราได้ Shadow ทั้ง2อันมาแล้วเนี่ย เราก็จะไปอัพ Battle Pass นะครับ เป็นเลเวล 300 เพื่อเอาไปตีบวกต่อไปนะครับ พอเราอัพเลเวลเป็น Battle Pass Premium Level 100 แล้วเนี่ย เราก็จะไปอัพตัว Battle Pass ธรรมดากันต่อนะครับ ให้ครบเลเวล 100 อันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยพอเวลาเรา อัพเลเวล 100 แล้วอ่ะ เราจะได้ ticket มานะครับ เพื่อเอาไปแลก Shadow ซึ่งในการอัพ Battle Pass ถึงเลเวล 100 เนี่ย เราก็จะได้ ticket มา 2 ใบเนาะ ก็คือการอัพพรีเมียมแล้วก็อัพ Battle Pass ธรรมดานะครับ พอเราได้ ticket มา 2 ใบแล้วเนี่ย เราก็เอาไปแลก Shadow ทั้ง 2 ชิ้นนะครับ นั่นก็คืออาวุธแล้วก็โล่นั่นเองนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา เหรียญเนี่ยไปตีบวกต่อนะครับ หลังจากเรากดรับ เอ้ย กดอัปเกรด Battle Pass เนี่ยจนครบ 100 นะครับ เราก็จะได้ตัว ticket มา 2 ใบนี่ แล้วเราก็ลงไปคุยกับตัวข้างล่างต่อนะครับ ไปสิ ยังไม่ไปอีก ไป โอเค ไปแล้ว ก็คือตัวแมวนั่นเองนะครับ พอคุยกับตัวแมวเนี่ยเราเลือกอันที่2เนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกอันนี้สำคัญนะ สำคัญเลย เลือก Shadow ให้มันตรงอาชีพนะครับ ซึ่งผมเล่นแชมเปี้ยนก็ต้องแชมเปี้ยนนะครับ ถ้าอัพผิดนี่ก็ เอ้ย ถ้าเลือกผิดนี่ก็ชิบหายนะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกทีละอันนะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะ พอเราเลือกอาวุธไปเสร็จแล้วเราก็ไปกดโล่ต่อ จากนั้นเราก็จะได้ Shadow มา 2 ชิ้นนะครับ ต่อมาเราก็จะไปอัปเกรด Battle Pass ให้เป็นเลเวล 300 กันต่อนะครับ เพื่อไปตีบวกไอ้ Shadow 2 ชิ้นนี้เนาะ โอเค หลังจากอัพเลเวลเป็น 300 แล้วนะครับ ผมก็เอา Shadow ทั้ง 2 ชิ้นเนี่ยไปขึ้นบวก 1 มานะครับ และเราก็จะทำการตีบวก เอ้ย ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง พอเวลาเราอัพ Battle Pass เป็นเลเวล 100 หรือ 300 แล้วเนี่ย มันจะมีกล่องสมบัติมาให้นะครับ แล้วเราก็ต้องเปิดกล่องนั้นเนี่ย เพื่อเอามาใช้ตีบวกนะครับ ซึ่งการตีบวกของ Shadow เนี่ย เราจะใช้เหรียญนั้นเป็นการตีบวกนะครับ ก็คือยิ่งมีเหรียญเยอะเนี่ย เราก็จะสามารถบวกได้สูงมากขึ้น และขึ้นอยู่กับดวงของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเหรียญมันหมด เราจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในกรณีที่เหรียญหมดหรือต้องการเหรียญเพิ่มเนี่ย เราจะใช้เหยื่อทั้ง2แบบนะครับ ในการตกปลาเพื่อหาเหรียญเพิ่มนะ โดยการจะตกปลา1ครั้งเนี่ย เราจะใช้เหยื่อ1อันต่อเบ็ด10อันนะครับ ถ้าเป็นของใจแอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ใจแอนน่ะ คือมันจะใช้เบ็ด10อันนะครับ แล้วก็เงินอีก 100,000 ซึ่งมันจะทำให้ได้เหรียญเยอะกว่าอีกอันหนึ่งนะครับ โดยวิธีการตกปลา นั่นก็คืออย่างในคลิปเนี่ยของผมมีใจแอนอยู่ 50 อันใช่ไหม ผมก็จะซื้อเบ็ดตกปลามาทั้งหมด 500 อันนะครับ แล้วก็ไปตกทีละครั้งทีละครั้งไล่ไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเมื่อเรามีของครบแล้วเนี่ย เราก็จะกดไปที่ตัวเพนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ 5 นาที Battle Pass แล้วก็กดแบบเร็วนะครับ เราก็จะได้เหรียญมาทีละ10ทีละ10นะครับ ซึ่งถ้าโชคดีเนี่ย เราก็จะได้ปากปลาทองนะครับ เอาไปหมุนต่อ <laughs> จากนั้นเนี่ย เราก็ทำไปจนครบนะ หรือไม่ก็เอาตามที่เราอยากจะได้ แล้วเราก็ไปตีบวกกันต่อนะครับ ขออธิบายวิธีการตีบวกหน่อยนะครับ การตีบวก1ถึงบวก4เนี่ย ลำดับขั้นมันจะไม่ลดนะครับ แต่พอเวลาขึ้นบวก5ถึงบวก7เนี่ย มันก็จะแบบถ้าตีแป๊กมันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็จะมาหยุดอยู่ที่บวก4หรือบวก5ประมาณนี้แหละครับ แล้วพอเวลาเราขึ้นบวก7ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราขึ้น8ขึ้น9อ่ะ มันก็จะตกลงมาสุดอยู่ที่7อยู่ดีนะครับ ก็ถ้ามีเหรียญเยอะโอกาสตีบวกได้มันก็ได้อะเหมือนเอาเงินยัดอะประมาณนั้นนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยคือผมพยายามขึ้นบวก9มาประมาณ4รอบมั้ง แต่มันไม่ขึ้นให้สักทีนะครับ แม่งโคตรกินตังเลย เอาจริงๆเนี่ยพอเราตีบวกเสร็จแล้วอ่ะเราสามารถเอา Shadow เนี่ยไปออฟได้เองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทรัพยากรหมดแล้วนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ